อันทานห้าประการทานเป็นบุญนะ หนึ่ง เหล่า มัชฌทานังเทติอปุญญานังโลกสมตายะปุญญานิ ให้น้ำเมาเป็นทานให้ของเมาเป็นทาน ไม่เป็นบุญแต่ชาวโลกสมมุติว่าเป็นบุญเป็นปะคันถ้าเขาเอาเอามาจักก๊อกหน้าหมอ มันคือมันคือขี้ร้ายแท้บุญบ้านมึง เราก๊อกเดียวมันคือกระจอกแท้เพราะว่าคนนะ ถ้าหนึ่งหวย กูประหันได้ตายได้หันแต่ว่าว่าจะไปกำคอมาลด คอยเอาบ่มีเงินไปเซ็น บุญแล้วมันนั่งเงาต่อโดดตาก็ไกลตกน้ำเป็นนี่ไร สอง เอาอีกได้ป่ะเนี่ยจื้อได้ สมัชฌทานังเทติอปุญญานังโลกสสมตายะปุญญานิ ให้ มหรสพเป็นทาน ไม่เป็นบุญแต่ชาวโลกสมมุติว่ามันเป็นบุญคันที่ว่าบาปเพิ่นไปสิเครียดก็เลยว่าบ่เป็นบุญนะนะเพิ่นว่าเป็นได้เพื่อเจ้า ข้าคอยไปอ่านพระไตรปิฎกคอยก็สิว่ามันบาปข้าเจ้าก็สิหุ่มสร้างหัวอาจารย์ทุกภพนี่แล้ว ก็เลยว่าน้องคนพุทธเจ้าว่าจังซี่ สองเลยบ่ สามตัวนี้แปลกประหลาด ถ้าฟังตัวนี้ต้องย้อนยุคคืนไปหาสมัยพระพุทธเจ้าจึงจะเข้าใจเขาบอกเลยเขาบอกเข้าใจง่ายเด้ จึงต้องใช้เวลาอธิบายแล้วก็เมื่อยน้องกันทั้งผู้พูดทั้งผู้ฟัง สาม อุสุภทานังเทติอปุญญานังโลกสัสมตายะปุญญานิ ให้งัวผู้เป็นทาน ไม่เป็นบุญแต่ชาวโลกนี้สมมุติว่าเป็นบุญ เป็นยังไงว่าจังสัน ทีนี้เราคิดไม่ออกหรอกต้องย้อนยุคไปสู่สมัยพระพุทธเจ้า คำนี้จึงจะเข้าใจ คือเมื่อพุทธศาสนาเกิดใหม่ ศาสนาพราหมณ์เขาโดดเด่นเขากว้างขวางเขาเจริญในอินเดียพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาทีหลังก็ประกาศศาสนาพุทธ ก็เลยมามาคอนฟลิกต์มาขัดแย้งกับศาสนาพราหมณ์อยู่บางข้อ พวกพราหมณ์เนี่ยเขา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 บอกประชาชน เขาให้ฆ่างัวฆ่าควาย ฆ่าแพะฆ่าแกะ เอาบุญ ได้บุญหลาย ฆ่ายังไง อะเชลกาจะคาโบจะวิวิทาจะทหันจะเลเอตังสมกตาจะยังอุปยันติมเหสโน อะชะแปลว่าแพะ เอละกะแปลว่าแกะ เอาอาชะกับเอละกะมาต่อกันเป็นอาเชละกะ อาเชละกะอาเชละกะจะจะได้แปลว่าและ คาโวเวลาแปลแปลว่าแม่งัว แม่งัวกับงัวแม่นั่นแหละเนาะ เขาบอกพวกพราหมณ์เขาสอนว่า ฆ่าแพะฆ่าแกะ และแม่งัว วิวิทา ยถาหันจเร และสัตว์ต่างๆวิวิทะแปลว่าต่างๆนี่เอามาฆ่ามาฆ่าเลี้ยงพระได้บุญมาก บานี้พอศาสนาพุทธเจริญขึ้นมากๆคนมาเริ่มสายศาสนาพุทธ พวกพราหมณ์ก็เลยหิว เขาบอกอยากเริ่มเริ่มสายนับถือพวกพระในศาสนาพราหมณ์ปลอมบวชบัดนี้พราหมณ์ ปลอมมาบวชในศาสนาพุทธมาแท้ผมผมเลยน้ำเพิ่น มาได้ไปสอนใหม่เด็ดมาได้สอนน้ำพระพุทธเจ้าได้บ่นะ เขาพราหมณ์มันเคยสอนไปขาดแต่งัวแม่ก็แพ้เอาแกะมากินมาเนี่ยมันจ้อยงัวแม่มากินไปแซ่บปะเนี่ยไม่พอ สันมันบ่หนา มีแต่กระผืนมันถือ ก็เลยบอกถ้าอยากได้บุญต้องเอางัวตัวผู้สิจะได้บุญหลายใช่ไหม จึงว่าอุสุภะอุสุภะเนี่ยเป็นงัวผู้ บอกนี่คนก็หาขาดแต่ตัวยังไงเนี่ยเพิ่นกินมันมันจะอ้วนมันจะลาบแซ่บตัว ซอยแซ่ซอกเล็กพอดีพระเจ้าก็เลยบอกว่า บ่เป็นบุญได้บอกโยมว่า บอกว่าอุสุภทานังเทติอปุญญานังโลกสัสมตายะปุญญานิ ให้งัวผู้เป็นทาน ไม่เป็นบุญแต่ชาวโลกนี้สมมุติว่าเป็นบุญอันนี้เพิ่นบอกกับโยม กันโยมไว้บอกให้โยมมามาทำจังซี่แล้วเพิ่นจะมาบอกกับพระอีกแบบนึง ขอที่ได้บ่เนี่ย ทานขอได้ในสามเลยบอก สี่ ตัวสี่นี่ก็ต้องย้อนยุคอีก อิทธิทานังเทติอปุญญานังโลกัสสะสมตายปุญญานิ ให้ผู้หญิงเป็นทานอิทธิเนี่ยเป็นอะไรยิ่ง ไม่เป็นบุญ แต่ชาวโลกนี้สมมติว่าเป็นบุญ ธรรมดาพวกเราก็ไม่มีใครเอาผู้หญิงไปทานหรอกเนาะ ในในโลกของเราปัจจุบันแต่คำนี้ถ้าพูดมามาสมัยรุ่นต้องย้อนยุค ต่อไปสิ่งนี้ด้วยนี่ใครบอกว่าล่วงหน้ามันสีตัวกันได้นี่ต้องบอกไว้ก่อนนะ คนจะได้บุญมันเอาไว้ พวกพราหมณ์เขามาบวช ในศาสนาพุทธ เขาเห็นคนเริ่มใส่ศาสนาพุทธมา พอจะได้คนก็เห็นนำ วันหนึ่งพระอุทายี ขี่ดื้อกมูคนเนี่ยจอมโจกหัวดื้อ ไปบิณฑบาตไม่ออกคนหนึ่งเล่าทุกทุกเราเป็นผู้สาว มากราบลงกลางดินเป็นลูกจ้างเขาพร้อม พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ โยมเป็นคนยากคนจนมากต้องอาศัยคนอื่นเลี้ยงชีพเรียกว่าอุปชีวิโน อันยังอุปชีวิโนอาศัยคนอื่นเลี้ยงชีพอยู่เป็นลูกจ้าง จึงได้แต่ข้าวเปล่าๆและอาหารไม่ปานี่มาใส่บาตรมาถวายพระผู้เป็นเจ้า ถ้าสิ่งใดที่โยมมีโยมจะสามารถถวายหมดโยมอยากได้บุญโยมเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย จะให้โยมถวายอะไรได้พอจะได้บุญมาก ถวายเจ้าหันไปปะ เลย ถวายเจ้าหันได้บุญหลายกูมูบุญมันมีเพื่อนผู้ใดสิถวายตัวเจ้าของใดมีแต่เจ้า ข้าสั่งกระมอนแล้วละปะเราคืนไปนอนถ่ายเรื่องเต็ม เพิ่งก็ขึ้นไป ขึ้นไปห้องแล้วบอกกล้าไปบัดนี้ คอดีใจเกิดอายชั่วกลัวบาปขึ้นมา เอ๊ะพระเจ้าบ่เคยสอนเอามือไปลูบซื่อๆลงมา ทมน้ำลายออกมา เล่าห้องเล่าไห้อยากอายคน ห้องไปฟ้องบ้านฟ้องเมืองฟ้องไปดังไปห้องพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินก็ไปไปไปบอกพระเจ้าว่ามีพระองค์หนึ่งบอกอย่างนี้ให้ผู้หญิงเขาถวายตัวเขาเองเขาก็ไปทำดังแรงว่าแต่เพิ่นบ่เอาดอก เนี่ยเมื่อแรกพระเจ้าก็เลยประชุม ประชุม ก็เลยถามมีอย่างนั้นจริงหรือมีไหมมีขับบนตัวได้เห็นไปซื้อตัดอยู่มันไผ่แล้วเขาดอยในแล้วคนว่า <laughs> แล้วเธอทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่าบ่ได้เห็นอย่างได้คนว่าเห็นจะได้เอามือไปบายซื้อคนว่า บายซื้อก็ไม่ได้มาเลย ก็เลยออกอาบัติป้องป้องกันพระภิกษุมีความกำหนัดอยู่จับต้องกายหญิงต้องสังฆาทิเศษต้องไปอยู่กรรมใช้นี่ อันนี้ห้ามพระมันไปห้ามโยมญาติโยมโยมหลงอีกก็เลยบอกให้ผู้หญิงเป็นทางไม่เกิดบุญ ใครจะว่าบาปยังเครียดนะนะ นี่แสดงว่ากันไว้ทั้งสองฝั่ง ฟังพระบอกว่าต้องไปสังฆาทิเศษนะ ทั้งฟังพ้นว่าเป็นบุญได้อย่าเห็นได้นะ ถ้าได้แล้วนะขอได้ไหม ห้าสุดท้ายบอก ข้อสุดท้ายนี่จำไว้ดีนะปีกายนี่มีหนังสือพิมพ์ลง วิจิตต รูปทานัง เทติอปุญญานัง โลกสัสมตายะปุญญานิให้รูปภาพโป๊โป๊เป็นทาน ไม่เกิดบุญ แต่ชาวโลกสมมุติว่าเป็นบุญเมื่อปีกายนี้หนังสือพิมพ์ลงเอาใส่คู่เหลืองสังฆทาน จังหวัดร้อยเอ็ด เอาของใส่คู่เหลืองแล้วก็เอารูปโป้รูปผู้หญิงผู้ชายผสมพันธุ์กันนะนะ เอาวันนั้นในก้นคุเอาไปถวายพระวันนั้นพระก็รับเก็บของไปเห็นรูปมันไล่ยากกันทั้งนี้ทั้งพระคอยเบิ่งแน่เจ้าเบิ่งน้ำปฏิซ้ำไล่ยากกันเบิ่งดูกันเบิ่งกันเป็นเรื่องใหญ่เลย มันบาปอย่าไปเห็นอย่างนั้น อันนี้มองถึงมองถึงยุคปัจจุบัน นุ่งโป๊โป๊เปื่อยเปื่อย เปิดแข้งเปิดขาชะเบิบชะวาบโยมผู้หญิงเข้ามาวัดมาว่าเอามาท่านให้พระเบิ่งจังสิกับบดีเด้ บ่ได้บุญ ว่าเออเพิ่นบ่เคยเห็นดอกเพิ่นอยู่แต่ในป่าให้เพิ่นเบิ่งจังหน่อยเป็นขวัญตาไปคือจะบ่ได้ บ่เป็นบุญข้าสิว่าบาปปฏิเคีย